เอาละครับในไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับ ก็มีข่าวข่าวหนึ่งที่ทำให้หลายคนครับหลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือข่าวหมอปลานะครับที่ไปทำพิธีเรียกวิญญาณของคุณก้อยนะครับ ซึ่งคุณก้อยนี่ก็เป็นเหยื่อของแอมไซยาไนด์นะครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวโด่งดังมากครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา มาถึงตรงนี้ผมว่าเกิดข้อสงสัยว่าทำไมต้องใช้หมอปลาให้ไปเรียกวิญญาณ ปกติก็ใช้พระสงฆ์ไม่ใช่เหรอแต่พอกลับไปดูคลิปเก่าๆของหมอปลานี่ก็หมดข้อสงสัยเลยครับ เพราะว่าหมอปลาเนี่ยเป็นนักปราบผีที่เก่งกาจมากในประเทศไทยนะ ความโด่งดังและชื่อเสียงในเรื่องของการปราบผีเนี่ยหมอปลาไม่เป็นสองรองใคร พอแกไฟมาหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นผีที่เป็นผีเจ้าที่ผีผีปลวกเหรอเขาเรียกอะไรจอมปลวกอะไรเงี้ยแกก็ทุบมาหมดแล้วครับ เรียกได้ว่าแกเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ แต่ครั้งนี้เรื่องที่คนให้ความสนใจไม่ใช่เรื่องการปราบผีหรือว่าการเรียกวิญญาณอะไรของหมอปลา เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่หมอปลาทำการเรียกวิญญาณคุณก้อยเนี่ยแล้วก็ตามญาติพี่น้องของคุณก้อยกลับบ้านไป แล้วด้วยความที่เป็นหมอปลาเนี่ยก็ต้องมีการบอกว่าตรงไหนของบ้านมันเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นอัปมงคลนะนะจนกระทั่งหมอปลาไปเจอกับรูปรูปนี้เข้า แล้วก็บอกว่ารูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของการทิ่มแทงแล้วก็หักหลังอะนะ แล้วก็ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่าถ้าไอเนี่ยมันทิ่มแทงแล้วก็หักหลังเนี่ย แล้วไอ้ใครหน้าไหนมันจะรักเพื่อนวะเนี่ย แน่นอนครับว่าเรื่องนี้คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในภาพนี้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้ว ยินดีต้อนรับคุณโซโรครับผม
แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฮะ มึงใครเนี่ย
ก็คุณเชิญผมมาไม่ใช่หรือครับ
กูเชิญโซโล ไม่ใช่โลโซเฮียอะไรเนี่ย
เอองั้นหรือครับ แต่ไหนๆผมก็มาแล้วผมขอจัดให้สักอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกัน
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
ออกไปจากรายการกู
เหมือนครับ ครับผมเมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับในรายการของเราเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วแหละยินดีต้อนรับคุณโซโรครับผม อ้าว ยังไม่มาเลย นายบอกว่าเขามาถึงตึกเราตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วไง
ใช่ครับเห็นเขาบอกว่ามาถึงตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้ว ผมก็เลยโทรบอกเขาว่าถ้าถึงตึกแล้วให้เลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดมาห้องอัดจะอยู่ชั้นสองครับ
อย่าบอกนะว่ามึงปล่อยให้มันเดินมาเองเนี่ย
ก็ผมบอกทางไปแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
นั่นแหละปัญหาบอกคนทั้งตึกช่วยกันตามหาเลยเอาล่ะผมหวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วนะสวัสดีครับคุณโซโลครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมหวังว่าคุณจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะ
ก็พอรู้อยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปอ่ะมันไปกระทบการใช้ชีวิตของคุณหรือเปล่า
แน่นอนครับว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปมันก็มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของผมอยู่แล้ว พวกพ้องผมที่อยู่บนเรือก็ต่างไม่ไว้ใจผมแล้วตอนนี้ มันเลวร้ายถึงขั้นจะไล่ผมออกจากกลุ่ม
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับมันมันมันแย่มากเลยตอนนี้ คุณจะสังเกตว่าขอบตาผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะดำมากเลยนะครับ
อืมอืม
นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่ ข่าวนี้ออกไปเนี่ยผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยากเป็นนักดาบอันดับหนึ่งอะไรแล้วอะตอนเนี้ยผมรู้สึกไม่มีกระจิตกระใจในการใช้ชีวิตแล้วอะ
โอ้ นั่นความฝันของคุณเลยนั่นน่ะ แสดงว่านี่มันคงจะแย่มากสำหรับคุณเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆคุณก็ได้มารายการนี้แล้วนะ อยากจะบอกหรือว่าแก้ต่างอะไรกับสิ่งที่คุณโดนเข้าใจผิดหรือเปล่าล่ะ บอกได้นะ
อ๋อโอเคครับ ก็ผมไม่เคยมีความคิดที่จะทรยศหักหลังเพื่อนเลยนะครับ คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอตอนที่ผมไป Thriller Bark อะ ผมเสียสละตัวเองรับความเสียหายของกัปตันผม ตอนที่เจอเจ็ดเทพโจรสลัดบาโทโลมิวคุมะคุณก็เห็นนี่ นั่นก็เล่นผมเกือบปางตายเลยนะครับ แต่ถ้านั่นมันจะทำให้คุณคิดว่าผมเป็นสัญลักษณ์แห่งการหักหลังแล้วก็ ผมก็จะคว้านท้องตัวเองตรงนี้เลย
โว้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 ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนครับ
ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมเครียดผมเครียดมากเลย
เราเข้าใจครับเราเข้าใจครับคุณใจเย็นก่อนนะครับ คุณวางมีดลงก่อนครับผม เฮ้ยโทรหาจิตแพทย์ดิ
<laughs>